สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Cute Dogs ครับผม วันนี้ก็มาชวนกันกินข้าวกันครับผมนั่งลงครับ โอเคครับผม เย็นวันศุกร์นี่ครับผมดูอาหารของทิครับ มีส้มตำแล้วก็อันนี้ เรียกว่าอะไรอ่ะ หมูย่างอ่ะ แล้วก็ไก่ทอด เอาหมูย่างก่อน แต่กินเยอะไม่ดีนะครับ มันเยอะ <laughs> อะไรอีก อ่ะ เอาไส้ไป ไก่ทอดเอาไหมครับ พ่อต้องแกะก่อนนะลูก เดี๋ยวพ่อแกะไก่ทอดก่อน ของทอดก็อย่ากินเยอะครับ ไขมัน อ๊บ เป็นไงครับ อร่อยไหมครับ แต่ส้มตำพ่อกินคนเดียวนะครับผม อร่อยไหมครับ อร่อยไหมครับ นั่งลง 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 นี่เรียบร้อยเชียว อ่ะ จัดชิ้นใหญ่เลย อ๊บ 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 มันไม่หลุดนะลูก โอ้โห เก่งมาก เก่งมาก มา อีกชิ้น ชิ้นใหญ่มาก ชิ้นใหญ่มาก พ่อขอบอก งบ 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 โอ้ย หายใจรอ <laughs> มันไม่หลุด โอเค ไก่ทอดอะไรอีกปะ เอาอะไรอีกอะ มา โอ๊ะ เก่งมาก โอ้ย โอ้ย อันนี้มีกระดูก ไม่ได้ เอาไส้อีกอะ หนึ่ง สอง อ๊บ อ๊บ โอเคครับ ตอนนี้ผมหิวข้าวมากเลย <laughs> ผมขอไปกินข้าวก่อนนะครับ <laughs> โอเคครับผม ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมครับผม ขอบคุณครับ นั่งก่อน ดูครับ จะเชื่อฟังไหม <laughs> ตีไปก่อนแล้วครับ